ตอนนี้เจนอยู่หน้าถ้ำของถ้ำสุวรรณคูหาที่ตำบลเขาชำฆ้อ อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่เจนกำลังจะพาทุกๆท่านเข้าไปยังด้านในถ้ำนะคะ จากคำบอกเล่าของ หลวงพ่อท่านบอกว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณของ ประตูมิติทับซ้อนหรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆนั่นก็คือประตูเมืองลับแลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจนขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเผยแผ่แล้วก็ให้ทุกๆท่านได้เห็นสถานที่แห่งนี้นะคะเผื่อใครอยากตามมาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำบุญ ทุกคนจะได้รู้จักสถานที่แห่งนี้นะคะ ลูกขออนุญาตนะ ลูกไม่ได้มีเจตนาที่จะมาไม่ดีแต่อย่างใดนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นข้างในถ้ำนะคะ ตรงถ้ำนี้ก็จะเป็นโถงถ้ำใหญ่ที่มีไฟส่องนะคะ ไม่ใช่ไฟสิคือ เป็นถ้ำที่ มีแสงจากปล่องธรรมชาตินะคะ ซึ่งอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ ตรงนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเห็นเป็นแสงแบบนี้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นประตูที่เราเดินเข้ามานะคะ แล้วก็ตรงด้านในบรรยากาศหากเจนไม่ ได้ เปิดไฟฉายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ คือ นี่เลยค่ะ ด้านในนะคะ ไฟที่มีตรงนี้ไม่ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนจะพาทุกคนเดินเข้าไปด้านในนะ อันนี้คือการส่องไฟแล้วนะ ไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถ้ำมีความ สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ตรงถ้ำนี้คือเป็นถ้ำที่ไม่ได้ลึกมากนะคะ แล้วก็ มีความ อับชื้นอยู่นิดหน่อย เพราะว่าเป็นถ้ำที่มีน้ำลอดนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นองค์พระพุทธรูปที่อยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นทางตันแล้วนะคะ ไม่สามารถไปได้แล้วนะ พื้นถ้ำก็จะเป็นถ้ำที่โล่งๆ มีหินงอกหินย้อยนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็ เป็นถ้ำที่เป็นเหมือนคล้ายๆถ้ำหินปูนนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น ตรงจุดที่ทางเราเข้ามาแล้วก็เป็นจุดที่แสงสามารถลอดได้ทำให้อากาศค่อนข้างถ่ายเทเลยทีเดียวนะคะ ลูกขออนุญาตนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะโอ้มีการเขียนไว้ด้วยว่า พระสมพงษ์ธรรม วิริ 2524 นะคะทุกคน ตรงจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ มี ยันเขียนไว้นะคะ แล้วก็ตรงโถงถ้ำนี้ก็ค่อนข้างใหญ่โตพอสมควร และตรงถ้ำนี้นะคะ มีค้างคาวบินด้วย แล้วก็ เป็นถ้ำที่อุ้ย มีค้างคาวตกใจ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่คือศาลของเจ้าแม่ทองคำนะคะทุกคน ซึ่งใหญ่โตมากๆ แล้วก็มีค้างคาวบินนะคะ ตรงนี้มีความชื้นแฉะเพราะว่าเป็นทางน้ำไหลผ่านนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกขออนุญาตนะคะ นี่ก็จะเป็นตรงที่เราเข้ามานะคะ ก็บรรยากาศจริงๆ ถ้าไม่มีไฟก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ และนี่คือทางที่เราเข้ามานะคะ หากเจนปิดไฟมันจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนค่ะ แล้วก็ลูกขออนุญาตนะคะ เจ้าแม่ขา ตรงนี้เป็นถ้ำที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีค้างคาว ทุกคนเห็นค้างคาวไหมคะ น้องค้างคาวแบบเยอะมากเลยนะ ตรงเนี้ย อุ้ย มีเขียดด้วยนะทุกคน เขียดเยอะมาก เจนตกกระจายเขียดอะขออนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมค้างคาวบินคือเยอะมาก และนั่นนะคะคือที่เจนบอกทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็จะมีลูกของแมงมุมนะคะ เกาะอยู่ค่อนข้างเยอะมาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในของศาลเจ้าแม่ทองคำนะคะ นี่เลยค่ะ องค์เจ้าแม่ทองคำลูกขออนุญาตนะคะ องค์แม่ขา นี่เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นทางน้ำลอดนะคะ ที่เป็นโพรงถ้ำเข้าไปอีก ตรงนี้คือจะไม่ทราบว่าเป็นก้อนหินที่ร่วงลงมาจากถ้ำหรือเปล่านะคะ ลูกขออนุญาตนะคะ องค์แม่เจ้าขา การมาครั้งนี้ของลูก ลูกขออนุญาตมาเผยแผ่สถานที่ให้กับหลายๆคนได้รู้จักได้เห็นสถานที่ได้เห็นบารมีขององค์แม่ และลูกขอล้วงโชคลาภให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ขออนุญาตนะคะ องค์แม่ ลูกขออนุญาตค่ะ ขอโชคขอลาภให้กับทุกๆคนนะคะ อุ๊ย ตกกระจายอะดูตัวแรกกันเลยนะ นี่ตัวแรกนะคะ อันนี้คือศาลเจ้าแม่ทองคำที่อยู่บริเวณในถ้ำนี้นะทุกคนนะคะ อันนี้คือหนึ่งตัวแรกนะคะ ลูกไปต่อตัวที่สองนะคะ อันนี้ตัวที่สองนะคะ อันนี้ตัวที่สองนะ นี่คือศาลเจ้าแม่ทองคำนะคะ ไปตัวที่สามนะคะ ไปตัวที่สามเลยนะตัวที่สามนะคะ อันนี้คือตัวที่สามนะคะ โอเคนะ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะ นี่นะคะ อันนี้คือบริเวณที่เจนอยู่ตรงหน้าศาลเจ้าแม่ทองคำนะคะ มีความสวยงามมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าค้างคาวขี้ใส่หัวแล้วมั้งเนี่ย ดูนะ ถ้าเกิดไม่มีไฟนะคะทุกคน นั่นคือทางที่เจนเข้ามาจากทางนั้นนะคะ และตรงที่เจนอยู่ตรงเนี้ยคือทุกคนดูนะ ถ้าเจนปิดไฟอะทุกคนอะถ้าปิดไฟนะ เนี่ยคือการที่เจนปิดไฟ แบบปิดไฟเลยอะคือแบบมันมืดชนิดที่มองไม่เห็นอะไรเลยนะ ลูกลานะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ นี่คือทางที่เราออกมาอ่ะนะคะ นี่คือทางที่เราออกมาอ่ะย้อนกลับเข้าไปอีก นั่นคือทางที่เราเข้าไปทุกคนดูเจนปิดไฟนะ เนี่ยคือการที่เจนปิดไฟ แล้วได้ยินแต่เสียงค้างคาวอยู่บนหัวเนี่ยนะเห็นไหมโอ้โอ้ลูกลานะคะ